ใช่แมวจริงๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยนุชดูตรงไหนก็แมวเนี่ยนุชดูขาเพ่เลยนุชไม่เหมือนแมวตรงไหนวะเอาอย่างนี้ดีกว่าตรงไหนที่เหมือนแมวเฮ้ยนุชดูที่หน้ากากดินุชถึงตัวพี่จะไม่ให้แต่ว่าหัวใจพี่น่ะแมวเหมียวคือว่าเม็ดหมดแล้วอะนุชไปซื้อเม็ดมาให้พี่หน่อย คือว่าแบบว่าช่วงนี้ไม่มีเงินเลย เงินกำลังจะหมดถ้าเอาเงินไปซื้อเม็ดคิดว่าเดือนนี้น่าจะเงินใช้ไม่พอเฮ้ยนุชชีวิตนุชกับชีวิตพี่เนี่ยใครสำคัญกว่านุชนุชอยากจะดูแมวหิวโซเหรอนุชก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปซื้อเม็ดให้เอาเปียกมาด้วยนุชโอ้โหเปียกด้วยเหรอเดือนหนึ่งนี่เป็นพันเลยนะเนี่ยพี่หัวร้อนแล้วนะนุชนุชพูดไม่รู้เรื่องเลย นุชเห็นไหมนุชบนหัวพี่เนี่ยนุชไฟออกหัวแล้วนุชนุชอยากจะเหมือนไอ้ตัวนี้หรือเปล่านุชไม่อยากครับพี่แมวขอโทษครับสำหรับตัวนี้เอฟเฟกจะไม่มีแต่ว่าจะมี ability คือจะไม่โดนทำให้แบบพลังโจมตีอ่อนแอตัวนี้จะโจมตีแบบซิงเกิลก็ที่สำคัญตัวนี้ตีแรงมากมากมากไม่ว่าจะตีสายไหนเนี่ยตีแรงสุดๆ cooldown ก็แป๊บเดียวใช้เงินก็น้อยสามารถเอามาใช้เป็นตัวตีแทนบาฮามุดได้เลย talent จะมี Attack Up ต้าน wave Defense Buff Attack Buff แล้วก็ราคาถูกลงสำหรับ Balrog ตอนนี้เลเวล 40 บอกเลยตบจุกๆ เจ็บๆปะพี่มาแล้วพี่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยพี่กำลังคึกหัวพี่มันร้อน ไอ้เจ้าน้องหมาห้องเตรียมตัวโดนฟาดตายได้ damage ค่าจุกๆนะเว้ย กาโฮกอะไรนะมีคน damage แรงอย่างนั้นเหรอมาลองดูซิว่า damage แกจะแรงจริงหรือเปล่าไอ้เจ้า Balrog
กะริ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 ไม่จริงหรอกครับเจ้านาย เจ้านาย damage แรงกว่าเยอะ
คือ Balrog เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีแบบซิงเกิลก็จริงแต่ว่าตีแรงแต่ว่าตัวมันก็ไม่ได้ตีไกลนะคือตัวมันเนี่ยจะตีใกล้ ดังนั้นตัวมันเนี่ยจะต้องแบบเอาตัวเองเข้าไปแลกเว้ยพูดง่ายๆว่ามีโอกาสตายบ่อยแต่ทุกคนสังเกตดูผมปล่อย Balrog แบบหลายตามากเว้ย Uber ตัวอื่นอ่ะยัง cooldown ไม่เสร็จเลยตัวเนี้ย cooldown เสร็จแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าตายเร็วไม่ใช่เลือดมันน้อยนะคือมันเอาตัวเข้าไปแลกถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย นี่มันอะไรกันเอาเจอบอสเฉยเลย บ้าจริงไม่ได้เตรียมตัวมา
เจ้าน้องแมว เจ้าจงยอมซีโรราบต่อข้าซะ
เฮ้ยไม่ยอมหรอกเดี๋ยวเราเนี่ยจะปั่นแกให้กระจุย
โอเคน่าจะได้อยู่มั้งไม่น่าตาย ตัวแรกที่จะเอาเดี๋ยวจะเอาเป็นคาสลี่แล้วกัน ไปผลักกระเด็นมันกลับไป แล้วก็แคนไป Balrog ไว้ที่หลังแล้วกันตอนนี้ต้องพยายามแบบยืนให้ได้ก่อน ตัวนี้มีชื่อว่าแมมมอนซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นอาคุซึ่งตัวนี้มันจะสร้างแท่นบูชาปีศาจเพื่อผนึกพลังศัตรูนี่ไงไอตัวการที่ผนึกพลังผมข้ามมาที่แคนาดาก่อนโอ้ไม่ไม่นะไม่นะคาสลี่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 ผลักกระเด็นกลับไป ได้หรือเปล่า โอ้ยทำไมผมรู้สึกว่าเวลาที่แบบเอาพี่แมวข้างใส่เข้ามาเงินผมมักจะไม่พอเร็วๆๆๆๆๆแคนไปผลักกระเด็นมันกลับไปสิวะไม่มีคาสลี่แล้วโอ้ไม่ อีกแล้วเหรอจะซ้ำรอยเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่นะรอเจ๊รอเจ๊รอเจ๊5,200เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าลด damage มันแล้วเอาทำไมไม่เอาคาสลี่ก่อนแล้วกันผลักมันกลับไปแมวแก๊บแก๊บไปแคนมาทุกตัวมาไอ้เหี้ย รอบนี้ปล่อย Balrog ไปก่อนแล้วกันเผื่อว่าได้ตี พอได้ตีแล้วน่าจะได้เงิน ตีดิตีดิเอาเงินมาเอาเงินมาโอ้โหไม่ตายแม่งเอ้ยนีโอไป ตายเรียบร้อยปล่อยเจ๊มาได้อยู่นะเนี่ย Balrog อะตอนนี้ปล่อยแมวศาสตราจารย์มาแล้วผลักกระเด็นมันอย่างนั้นสิคาสลี่แล้วก็ตามมาด้วย sniper เฮ้ยใช่เลยว่ะทุกคนแล้วก็ปล่อยเจลิลินตัวตึงแล้วก็ตามมาด้วยเจเฮ้ยของดี Balrog ของดีตบแรงกว่าแคนแคนเว้ยปล่อย Balrog ไปตบปุ๊บได้เงินถึงแม้ว่าเงินเนี่ยจะได้ไม่เยอะเท่ากับตอนให้แคนแคนฆ่าแต่ว่าก็ได้เงินพอได้เงินปุ๊บปล่อยคาสลี่ปล่อยเจปล่อยลิลินโอ้โห แม่งเอ้ย สุดยอดไปเลยปัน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  ไอ้เจ้าน้องแมวแก๊งนี้นี่มันช่างเถื่อนจริงๆเลยถึงแม้ว่าจะปล่อยไปแล้วตายยังไงก็คุ้ม นี่มันตัว tier S หรือเปล่าวะเนี่ยฟาดมันเข้าไปปักแล้วฟาดอย่างเร็ว2ที3ทีแล้วนะ4ทีฟาดได้4ทีอ่ะยังเถื่อน2ทีแล้วนะ นีโอโดนช้างตบประมาณ2ทีถึงจะตายแต่ว่าตัว Balrog เนี่ย ตีมันได้4ทีอ่ะคุ้มอ่ะบอกเลยอย่างคุ้ม มา เป่าตรง1ที ปล่อยไปเลยโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคปล่อย sniper เรียบร้อย Balrog ไปตบมันศาสตราจารย์ไปน่าจะไหว ติดโล่เหรอวะอย่าบอกว่าตบโล่ไม่เข้าได้อยู่นะ นีโอไป โอเคเฮ้มันไม่กระเด็นกันเลยเหรอบ้านะ Balrog ไปรอบที่2แมวแก๊บแก๊บไป โอเค เอาดิเอาดิเอาดิเราแล้ว โอ้ไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย Balrog ผม ไม่ไหวว่ะ เสียดายว่ะ Balrog ไป ตบ ตบนั่นแหละตบตบตบเร็วตบเร็วตบเร็วนีโอ ไม่นะโอ้ เจลิลินมา โอ้ รอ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 ไม่ปล่อยอะไรเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวรอปล่อยคาสลี่ คาสลี่มาแล้ว โอเคน่าจะได้หรอมั้งโอเคเคลียร์หมาไปได้ปล่อยแมวเหล็กไปนีโอไป ตามมาด้วยเจลิลินต้องปล่อยเจลิลินก่อนเว้ยไม่งั้นไม่มีตัวเจาะโล่โหดๆแมวเหล็กปะเฮ้ยได้อยู่นะ ปล่อยแมวเหล็กมานี่คือโอเคมากเลยรับตีนดีมาก 5,200 นีโอปะเร็วๆๆๆพยายามปล่อยตัวราคาถูกแล้วเจลิลินก็ตายฮัลโหล รอเจ๊ 5,200 เร็วๆสิเจ๊เจ๊มา โอเค เราแม่งเอ้ยมากระจุกตัวกันเพียบเลยแคนมาไม่นะบ้านผม Balrog ไปไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ยแตกแน่นอนแล้วมีกาหกตัวที่2มาตัวแรกยังเคลียร์ไม่ได้เลยเลเวลน้อยป่ะยอมมาเล่นด่านซอมบี้กันสำหรับด่านนี้จะมีเงื่อนไขคือจะปล่อยแมวสูงสุดได้แค่10ตัวเดี๋ยวทุกคนมาดูบาลานุภาพของ Balrog กันจะพยายามแบบไม่ทำเสียงเข้มเจ็บคอ <laughs> อะไรนะนดเจ็บคอแล้วเหรอนด โอเคน่าจะได้อยู่มั้งโอเคไปเลยซับเทลาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทำไมปล่อยไม่ได้อะ แมวผมครบแล้วเหรอ คาสลี่โอเคคาสลี่ได้อยู่ อัพเป่าตังไปเฮ้ยน้องแมวรอด้วยเดี๋ยวรอพี่ Balrog แป๊บนึงเฮ้ยอย่ารีบตีบ้านใจเย็นอย่าเพิ่งจบบ้านเขาขอหวดดอกหนึ่งดิ โอ้ไม่ Hidden Forest สำหรับด่านต่อไปจะเป็นด่าน8ดาวสีแดงเหรอ ได้อยู่เจอน้องหมาเบฮิมอสมาก่อนเหรอโอเคน่าจะไหวอยู่ ต่อนะ เจอกระต่ายคอรัสซัสใจเย็นๆ ไปเลย Balrog ราคา 2,000 กว่านี่มันโคตรดีจริงๆเลยตบปะเป็นไงและทีเดียวตายอะทุกคนยังเถื่อนแกคิดว่าแกจะชนะฉันได้เหรอเอาโหแล้วทุกคน Balrog ตัวที่2มาตัวแรกยังไม่ตายบ้าจริง2ตัวช่วยกันลุมตบบอกเลยแป๊บเดียวก็จบแล้วทุกคนเอาตัวแรกตายไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวที่2ก็ cooldown เสร็จ cooldown เสร็จแล้ว แต่ไม่มีเงินส่งไปเลยตัวที่3บ้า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 นะบ้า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 นะโอ้โหตั้งแต่ได้ตัวนี้มาบอกเลยชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วได้ไข่แมวเป็นไข่ N103 เป็นตัวระดับแรก1 2 3 4 5 6ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านที่6แล้ว
อาเชมบาเชมบาเชมบานุช ทำไมมันดูเงียบจังเลยอะนุช
โอ้โห กะปิปลาร้าแม่งเอ้ย หมามะพร้าวมาหนึ่งตัวน่าจะเป็นปัญหาใหญ่แน่นอน โอ้โหแล้ว Balrog ผมตายเอ๊เดี๋ยวนะสำหรับไอ้เจ้ากะปิปลาร้าทำไงถึงจะชนะวะ
เรียกพี่ว่าหมามะพร้าวดีกว่านุช
น่าจะได้อยู่มั้งถ้าเกิดว่ามันไม่มาเยอะ ไป Balrog โอเคได้แหละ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 สำหรับราเมงเนี่ยผมว่าเอาจริงนะเป็นตัวที่ดีมากเลยนะรู้สึกว่าเลือดมันเยอะผมรู้สึกว่ามันยืนรับตีนได้ดีมากแล้วโดนหยุดเวลาไปปาหลอดไฟเหรอนะ เป็นตัวสีขาวกาโฮแกคิดว่าแกจะหยุดเวลาอ่ะ <laughs> ต้องเล่นตัวยิงไกลแหละถึงจะชนะ หรือไม่ก็ให้เทพเก่าเนี่ยไปหยุดเวลาซึ่งเอาจริงแล้วโดนหยุดเวลานานมากโอ้โหนี่มันมี Stand ที่ชื่อว่า The World หรือเปล่าตัว damage หลักของฝั่งมันเนี่ยน่าจะเป็นกะปิปลาร้าตัวบอสมันสีขาวเนี่ยไอปลาหลอดไฟอ่ะไม่น่าจะมี damage เยอะเดานะเพราะถ้าเกิดว่ามันหยุดเวลาได้นานขนาดนี้แล้วมี damage เยอะอีกอ่ะมันจะเป็นอะไรที่โกงเกินไปเว้ย ดังนั้นเพื่อความสมดุลมาเลยจะแบบอ่ะเฮือ <laughs> เรียบร้อยจบด้วยกอริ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 ล่าอยากใส่เดียว กอริล่าโดนดอกเดียวตายยังเถื่อน โห damage แม่งแรงจริงว่ะอะไร damage มึงเยอะเหรอแล้วไงวะมาเหล็กอย่างกูน่ะชนะเว้ยจริงๆใส่พี่แมวเป็ดคิ 100% ก็ได้แล้วนะเนี่ยกอริกอริกอรินั่นสินะนุชอาเฮือไปสวรรค์ดีกว่านุชน่ะมันเบอร์ของมันอยู่แล้วไม่ติดคีเลยฮัลโหล หมากัดเจ็บมากผลักหมาเหล็กมันกลับไป คือหมาเหล็กถ้ามาเดียวๆไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันมาเยอะไงแล้วเรียบร้อยครับผมคีดอกเดียวคือจบเลยกาเลกาเลกาเลเอาละนุชมาเจอฝูงกอริลล่าหน่อยนุชเจอลูกน้องเยอะๆต้องใช้ตัวที่แบบตบเป็น area เว้ยน่าจะชนะแล้วล่ะมั้งดูมันตีป้อมเว้ยปัก ปัก ปัก ดอกแล้วเป็นแสนเลยหรือเปล่าวะเนี่ยโอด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 แมวปลาหมึกปะเรียบร้อยแมวปลาหมึกแตกตีเวฟเข้าดิระเบิดปลาหมึกเลี่ยนมาเฮ้ยอย่างกระจอกอะปล่อยคาซี่ไปก่อนเลยในจังหวะนี้แล้วก็ปล่อยแมวปลาหมึกไปครับผมแล้วก็ตามไปด้วย Balrog แล้วก็ไซเบอร์แคทแล้วในจังหวะนี้แมวฝั่งผมก็ตีป้อมอยู่แล้วหมูอุดอุดฝั่งเอเลี่ยนก็ไม่สามารถต้านทานแมวฝั่งผมได้บ้าจริงเถื่อนเหลือเกินตัวผมเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม